ดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ช่อง YouTube Ford by Printzz เช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาดู Next Gen Everest ค่ะ เป็นแบบสีดำกันบ้างค่ะ 4x4 ตัวท็อปนะคะ ไทเทเนียมค่ะ โฉมใหม่นะคะ ด้านหน้ากระจังหน้าที่เปลี่ยนมาใหม่ค่ะ ไฟหน้าแบบ Matrix LED ค่ะ ให้ไฟตัวสีที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ลดแสงไฟแยงตาค่ะ และก็ปรับมุมองศานะคะ เลี้ยวตามตัวรถค่ะ พร้อมด้วยไฟตัดหมอกที่ด้านล่างนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับคิ้วล้อค่ะ เป็นแบบสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ ล้อค่ะที่มีขนาดใหญ่ 20 นิ้วเช่นเคยค่ะ พร้อมด้วยสีแบบ two-tone นะคะ ด้านข้างค่ะ พร้อมแก้มข้างค่ะ บ่งบอกนะคะ ที่ประตูรถค่ะ มีคำว่าไทเทเนียมนะคะ แล้วก็เป็น bi-turbo นะคะคันนี้ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวและกล้อง 360 องศาค่ะ ที่จับประตูนะคะ ราคาจะจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะคะ อยู่ที่1ล้านนะคะ854,000 บาทค่ะสำหรับรุ่น 4x4 ไทเทเนียม เรามาดูกันที่ด้านหลังบ้างค่ะ สำหรับลูกค้าที่ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายค่ะที่ปรับเปลี่ยนมาใหม่ทำให้ดูใหญ่มากยิ่งขึ้นสวยงามมากยิ่งขึ้น ไฟคมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นแบบตัว L ค่ะ คำว่าไทเทเนียมตรงด้านท้ายนะคะ พร้อมด้วยคำว่า4คูณ4ค่ะ เป็นบ่งบอกนะคะ สัญลักษณ์ของเอเวอเรสต์แบบ4คูณ4ไทเทเนียมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันที่ภายในกันบ้างนะคะ นอกจากภายนอกที่ดูสวยงามแล้ว แล้วรูปลักษณ์ที่มาเปลี่ยนมาใหม่ของเอเวอเรสต์แล้วนะคะ นอกจากนี้เรายังมีสีให้เลือกนะคะ ถึง 2 สีด้วยกันนะคะ แต่ว่าสีครีมแบบพาลินเนี่ยค่ะ ก็ลูกค้าสามารถเลือกเพิ่มเงินนะคะอีก 10,000 บาทนะคะสำหรับสีเบาะในรุ่นของไทเทเนียม4คูณ4เรามาดูเปิดดูด้านในกันเลยค่ะ ว่าสีเบาะพาลินเนี่ยทำให้ดูห้องโดยสารค่ะ ดูสีสว่างสะอาดตามากยิ่งขึ้นนะคะ เบาะก็ปรับไฟฟ้านะคะ ถ่ายให้ดูภายในกันนิดนึงค่ะ ปรับลดแสงตรงไหน แล้วก็เป็นแบบ push start พวงมาลัยที่เบาขึ้นนะคะ อันนี้จะอธิบายคร่าวๆก่อนนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ารับชมนะคะ ตอนนี้ยังมีบูธอยู่ที่พระราม2นะคะ โชว์รถเอเวอเรสต์และเดือนหน้าค่ะ จะมีที่เซ็นทรัลพระราม3นะคะ แล้วก็แฟชั่นไอแลนด์ค่ะ สามารถติดตามชมกันได้นะคะ ไปดูบูธกิจกรรมของ Ford กันได้เลยค่ะ ตอนนี้รถจะโชว์ตามบูธกิจกรรมต่างๆนะคะ ในโชว์รูมรถยังไม่มีรถโชว์นะคะ นี่เป็นหลังคา panoramic นะคะ ให้ดูภายในค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ หรือว่าจะจับจองกันก่อนนะคะ สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้ค่ะ ที่เบอร์ปิ้นนะคะ 086-3350341 ค่ะ ปิ้นอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามนะคะ ถึงโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ หรือว่าของแถมพิเศษนะคะ ที่ลูกค้าสนใจและกำหนดการรับรถหรือว่าสีรถต่างๆ ในแต่ละเดือน ลูกค้าต้องการสีรถอะไรกำหนดรับรถเมื่อไหร่ สามารถโทรเข้ามาติดต่อพูดคุยกันก่อนได้นะคะ บ้างคะสำหรับรีวิวรถเอเวอเรสต์ 4x4 สีดำในวันนี้ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ปินด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ